สวัสดีครับผมบูครับตอนช่อง otaku_blue ครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวและแนะนำมังงะแนวเลิฟคอมเมดี้ที่หลายคนต้องหาซื้อกันมาอ่าน นั่นก็คือ คุณภรรยาของผมน่ากลัวนิดๆหรือชื่อภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ Boku no okusan ha chotto kowai นะฮะ ก็ อ่านติดๆครับก็ขออภัยด้วยครับเพราะว่าพอดีว่าเพิ่ง ตื่นเลยนะฮะเป็นเวลา 7 โมงเช้าของวันอาทิตย์ที่คลิปลงนะ คือเมื่อวานผมติดธุระนิดหน่อยเลยไม่ได้ถ่ายนะครับผม ทีนี้ก็ ลิขสิทธิ์เนี่ยเป็นของค่าย Luckpim นะครับผมซึ่งเรื่องนี้เราเคยเอาออกช่องมาก่อนหน้านี้แล้ว คือ Walk พูดคุยเกี่ยวกับสำนักพิมพ์ Luckpim นะ ก็เคยออกช่องกันมาแล้วนะครับผม แล้วก็ ราคา ปกเนี่ยอยู่ที่ 95 บาทนะครับผม ปัจจุบันเนี่ยมีทั้งหมด 2 เล่มนะ ปัจจุบันมี 2 เล่มนะครับผม ทีนี้เรามาดูรายละเอียด กันครับ ก็ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะฮะ ผมรายละเอียดปกนะครับผมซึ่ง ปกเนี่ยเป็นปกมันนะครับผมและขนาดหนังสือเนี่ยมีขนาดที่ เล็กกว่าหนังสือ ทั่วไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างนะครับผม ก็จะมีชื่อเรื่องรูปปกนะแล้วก็จะมีผู้แต่งก็คือ Aguri Kurita นะครับผม ทีนี้ก็เป็นด้านหลังนะฮะ ซึ่ง ด้านหลังเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยนะแต่ผมติดตรงนึงว่าตรงเรื่องย่อนะที่มัน เล็กมากๆนะครับผมซึ่ง ไม่รู้ว่าเขาจะทำเล็กไปไหนนะ มันแบบ มันเล็กแค่เนี้ย ขนาดคนที่ถ่ายยังมองไม่ค่อยจะเห็นนะฮะคือมันเล็กมากนะครับผม ทีนี้เรามาเรื่องย่อกันเลยกัน ชิมิสุคุงที่ทำงานใน ฝ่ายบรรณาธิการของนิตยสารสำหรับผู้หญิงลองสารภาพรักกับคุณชิราฮามะรุ่นพี่มากความสามารถในการทำงาน เดียว กันโดยไม่คิดว่าจะมีความหวัง แต่เธอดันตอบโอเคเอาง่ายๆและแต่งงานกันง่ายๆเฉยเลย คิดว่าชีวิตแสนสุขจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆแต่เพราะชิมิสุคุง ไม่เคยมั่นใจในตัวเองตรงกันข้ามกับคุณชิราฮามะที่เพียบพร้อมอยู่เสมอ ชายหนุ่มเลยได้หวาดหวั่นอยู่ตลอดเวลา ทว่าความจริงแล้วคุณชิราฮามะเองก็พยายาม อย่างเงอะๆงะๆเพื่อที่จะเป็นคุณภรรยาที่ perfect ให้ได้อยู่เหมือนกัน วิถีชีวิตสุด in love ของคู่แต่งงานข้าวใหม่ปลามันที่น่ากลัวนิดๆแต่น่ารักมากๆอัดแน่นอยู่ภายในเล่ม นะ คือเรื่องย่อเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ ดีเลยนะฮะ ก็ คือสตอรี่ย่อเนี่ยก็ น่าอ่านนะซึ่งตอนผมซื้อนะผมไม่ได้อ่านเรื่องย่อนะเพราะผมเคย อ่านในเว็บมาก่อนหน้านี้แล้วใน เว็บ Neko Post นะครับผมซึ่งผมยังไม่มั่นใจว่าผู้แต่ง ผู้ที่เอามาแปลเนี่ยเขา ลบไปยังนะฮะ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สนุกนะทีนี้ก็มาดูรายละเอียด ภายในกันครับผม เรื่องภายในก็เราจะดูปกในก่อน นะ นี่ฮะ ปกในก็จะเป็นรูปหน้าของพระเอกของเราเฮ้ยไม่ใช่นางเอกสิ เบอร์หมดแล้วนะฮะโทษทีฮะพอดีว่าเพิ่งตื่นนะมันไม่ไหวจริงๆ 7:30 เนี่ยโอ้ นี่ฮะเป็นหน้านางเอกนะก็จะมีสองอารมณ์หน้านิ่งก็ กับ หน้าตกใจเขินนะเขาเรียกงี้แล้วกัน ด้านหลังก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ ลายเส้นเรื่องนี้เนี่ยผม ให้คะแนนอยู่ที่10เลยนะครับผมซึ่งเป็นลายเส้นที่ ถ้าตามที่ช่องพวกเราก็คืออ่านออก ดูง่าย ในสำหรับเรื่องนี้คือ เป็นลายเส้นที่สวยและเก็บรายละเอียดขององค์ประกอบต่างๆได้ครบนะฮะ ซึ่งทำออกมาได้ ดีเลยครับผมนะฮะดูอย่าง ดอกไม้สิ ดอกไม้นะ คือ หลายคนก็อาจจะแค่โฟกัสตัวละคร ดอกไม้ก็อาจจะเป็นการ วาดแบบธรรมดาธรรมดาไปแต่นี้เขาก็มี การที่ลงให้มันเหมือนจริงนะครับผม และที่ขาดไม่ได้ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ สวยงามมากๆเลยนะ ก็คือแบบ ทำมาดีมากเลยนะครับผมในเรื่องสตอรี่ของ สองคนที่เป็นคู่รักเข้าใหม่ประมาณนะคู่แต่งงานใหม่ คือ ทำออกมาได้ ดีมากเลยนะครับผม ทีนี้มาเรื่องความหายากแล้วกันนะฮะ ก็ ความ หายากของเรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่มั่นใจว่าจะ พูดยังไงเหมือนกันนะ เพราะว่า เรื่องนี้เนี่ยผมซื้อมาตอนที่ ออกมาได้เดือนหนึ่งแล้วนะ แล้วผมก็ไปซื้อ แต่จำนวนเล่มก็เหลือน้อยแล้วตามสไตล์พิมพ์ <laughs> โอ้แป๊บนึงนะ พอดีหาวมา โอเค ก็ มันเป็นสไตล์ ของ Luckpim นะ ที่ อาจจะ หมดเร็ว นะฮะผมก็ เริ่มไปแล้วเสียง <laughs> ก็ แล้วแต่ที่แล้วกันนะ เพราะปัจจุบันมี2เล่มด้วย เล่ม2ก็ เพิ่งลงขายวันที่10มีนาคม นะครับผม ซึ่งส่วนตัวก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะ ก็ นอกจากจะไป รับน้องนะ แล้วก็อยู่บ้านอย่างเดียวเลยนะครับผม ก็ ทีนี้มา ก่อนที่จะไปความหายากเนี่ยก่อนที่จะไปความเห็นส่วนตัว ก็ต้องขอประทานอภัยที่ไม่สามารถให้ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับผม เพราะว่า ผมไม่ได้ไปไหนเลยนะ ห้างสรรพสินค้าเนี่ยผมไม่ได้เข้าเลยนะครับผม ก็ต้องขอประทานอภัยตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็ทีนี้มาเป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับผม ความคิดเห็นส่วนตัวเนี่ย เรื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องที่ คนที่เป็นสาย เลิฟคอม เหมือนกับผมเนี่ย ควรเก็บอย่างยิ่งเลยฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยทำออกมาได้ ดีมากๆนะแล้วก็เนื้อเรื่องลายเส้นผสมผสานกันแล้วออกมาเป็น รสชาติที่ดีมากๆนะครับผมวิจารณ์เป็นอาหารไปแล้วนะฮะตอนนี้ ก็คือแบบ ราคา 95 บาท เป็นเรทของมังงะเริ่มต้นแล้ว กับเนื้อเรื่อง ที่เป็น love comedy คู่รักคู่แต่งงานเนี่ย คือแบบ นานๆทีเราจะได้ มาอ่านกันนะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีเรื่องเลยไม่ได้อวยนะครับผมแต่พูดตรงๆเลยว่ามันดีมากๆนะฮะเรื่องนี้เนี่ย ก็ ใครสนใจสั่งซื้อ ก็อาจจะต้องไปซื้อหน้าร้านหรือว่าหาตามเว็บไซต์ต่างๆ นายอิน Shopee หรืออะไรพวกนี้ก็ลองหาซื้อกันดูนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ดีมากๆครับผม คือแบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่ามันดีจริงๆนะดีแบบดีโคตรๆอ่ะ นะ คนนอน ไม่พอยังเป็นอย่างนี้นะฮะผม ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้ไม่พลาดคลิปใหม่พวกเรานะครับผม และอย่าลืมไปกดติดตามเพจ Facebook ของ ค่าย Luckpim กันด้วยนะส่วนใครที่ยังไม่ดู วอล์กที่เราพูดคุยเกี่ยวกับสำนัก พิมพ์เนี่ย Luckpim นะฮะก็สามารถไปรับชมกันลิงก์เดี๋ยวอยู่ใน ใต้คลิปนะเดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ให้นะครับผม แล้วก็ อย่าลืมไปติดตาม IG ของเรานะครับผม otaku_blue_10 นะครับผมก็ IG ของเราก็เป็นช่องทางหนึ่งที่ลงว่าคลิปอะไรลงนะฮะก็ทำแค่นั้นจริงๆนะครับผมก็ เพราะไม่รู้ว่าจะลงใน IG นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญผมอยากขอบคุณ คนที่มา ติชมช่องเรานะครับผม ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่ให้ ความคิดเห็นออกมานะครับผมแล้วก็ผมจะ ปรับปรุงและนำไปใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ตอนแรกก็กะว่าจะเริ่มจากคลิปนี้นะแต่ก็สภาพก็ไม่ไหวนะ ตื่นมา 7:30 เลยต้องอัพคลิปลงก่อนเที่ยงนะครับผมก็ ทุกคนเนี่ยสามารถ คอมเมนต์มาได้นะครับผมว่า ช่องเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็อยากให้ปรับแก้ตรงไหนพัฒนาตรงไหนนะครับผมก็ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมต้องขอบคุณจริงๆนะ ก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมจนจบครับผมขอตัวไปตัดคลิปและนอนแล้วครับ สวัสดีครับ